มาค่ะทุกคนวันนี้จะพาเยี่ยมกองถ่ายภาพยนตร์นะคะ หรือกองถ่าย หนังเรื่องใหม่นะคะ จะฉายในปีหน้านะคะทุกคน ติดตามเจ๊มาได้เลยนะคะ เริ่มกันเลยจ้า ก่อนถ่ายทำเราก็มาถ่าย สถานที่สวยๆที่สะพานเจษฎาบดินทร์นะคะ หรือสะพานมหาเจษฎาบดินทร์นะคะ จังหวัดนนทบุรี สวยงามแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ข้ามน้ำเจ้าพระยาที่สะพานเจษฎาบดินทร์นะคะ ตอนนี้ เป็นเวลาบ่ายๆนะคะ เพราะกองถ่ายนัดบ่ายสองนะคะ เรามีเวลามาเก็บภาพกันค่ะ เจ๊นำเสนอเลยค่ะ สะพานข้ามน้ำมหาเจษฎาบดินทร์ก็สวยๆแบบนี้เลยค่ะ นนทบุรีมีดีหลายแห่งนะคะ นี่นะคะ สวยๆ ข้ามมาแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดใต้สะพานมหาเจษฎาบดินทร์หรือใต้สะพานเจษนะคะ ทุกคน เป็นลานกิจกรรมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ ฝั่งเจ้าพระยานะคะ ทุกคน กองถ่ายเราจะเริ่มตรงนี้เลยค่ะ นัด มาก่อนเวลาเราก็มีเวลาในการ เดินชมทักทายเพื่อนฝูงแบบนี้ละค่ะ จะบอกว่างานนี้ เจ๊โอได้รับเชิญให้เป็น ผู้ประกอบการที่มาร่วมออกกองถ่ายนะคะ มีการจัดบูธในกองถ่ายกันนะคะ ทุกคน เอาสินค้าเล็กๆน้อยๆมาโชว์นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มากับเพื่อนๆผู้ประกอบการโอท็อปของจังหวัดนนท์ที่ได้รับเกียรติให้มาร่วมออกกองด้วยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ระหว่างยังไม่เริ่มถ่ายทำเราก็ ทักทายเพื่อนนี่ประธาน กลุ่มอำเภอเมืองของเรานะคะ คุณประธานค่ะ นี่ค่ะ เราเตรียมสถานที่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ รอกองถ่ายอย่างเดียวเลยจ้า ช่วงนี้กองถ่ายเขาถ่ายกันตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ทุกคน แต่เขาถ่ายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ กองถ่ายของเรานี่ได้รับ การรับรองด้วยโรงแรมริชมอนด์นนท์นะคะ เตรียมอาหารเบรกอาหารว่างให้ทานตลอดเวลาเลยค่ะ นี่หลังจากตรงนี้เป็นจุดถ่ายทำที่พระเอกลงน้ำนะคะ แต่เจ๊ไม่ได้มาดูตอนถ่ายนะคะ เพราะว่ากำลังจัดร้านอยู่เขาถ่ายเสร็จแล้วก็เห็นตอน เดินขึ้นไปเปลี่ยนชุดอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ไม่สามารถเอา มานำเสนอได้นะคะ เอาไว้ติดตามชมภาพยนตร์จะฉายในปีหน้านะคะทุกคน เราแค่พาเยี่ยมกองถ่าย พาเยี่ยมสถานที่สวยๆแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมภาพยนตร์นะคะ ในปีหน้านะคะ พระเอกปั้นจั่นกับนางเอกน้องแพทคนสวยนะคะทุกคน ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงความรัก จะเป็นยังไงของพระเอกนางเอกก็โปรดติดตามในปีหน้าในภาพยนตร์จะฉายในปีหน้านะคะทุกคน นี่เรามาดูกองถ่ายกันค่ะ เตรียมสถานที่นะคะ น้องๆกองถ่ายก็น่ารักทุกคนค่ะ นี่เริ่มจัดร้านจัดบูธจัดสถานที่กันแล้วค่ะทุกคน แต่กว่าจะได้ถ่ายกันก็นานนะคะ อันนี้ร้านของเจ๊โอค่ะ เอาสินค้าแนวแนววัยรุ่นมาเข้ากองถ่ายค่ะ เอามาเล็กน้อยค่ะทุกคน เจ๊โอ ดี ไอ วาย นะคะ นี่ค่ะ ของเราจะเป็นสินค้าหัตถกรรมทำมือจากเศษผ้า แล้วก็ปักด้วยหินสี แล้วก็งานถักร้อยเย็บด้วยมือด้วยหินสีกับผ้านะคะทุกคน ตอนนี้กองถ่ายใกล้ใกล้จะเริ่มแล้วนะคะทุกคน เริ่มติดไฟแสงสีเสียงก็มาแล้วนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็น จะว่ายามเย็นหรือยามมืดก็ได้นะคะ เริ่มแล้วนะคะ ทุ่มกว่าแล้วนะคะ นี่ตอนถ่าย มาชมมาทักทายกับพระเอกกันก่อนนะคะ พระเอกก็คุณปั้นจันนะคะ เดินทักทายพ่อพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดนนท์นี่น้องแพทของเรานะคะ เริ่มถ่ายทำกันแล้วนะคะทุกคน ซึ่งหลายๆฉากก็ไปถ่ายกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะ จะถ่ายจากที่อื่นมาแล้วนะคะ เพราะจากการถ่ายถ่ายหรือถามน้องๆพระเอกนางเอกคุณปั้นจันกับน้องแพทนะคะ เขามากันตั้งแต่เจ็ดโมงถ่ายกันตั้งแต่เจ็ดโมงโอ้โหความอดทนล้ำเหลือเลยค่ะ เรามาตอนบ่ายนี่แค่ฉากเดียวแล้วก็เหนื่อยเนี่ยนี่ค่ะ แต่น้องๆโอ้โห อดทนกันมากเลยค่ะ มาถ่ายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ากันเลยนะคะ เรามาช่วงบ่ายแล้วยังเหนื่อยแทนเลยค่ะ นี่ค่ะ กองถ่ายของเรา ช่วงพักเบรกก็ตัวประกอบหรือผู้ประกอบฉากต่างๆนะคะ ก็มาช็อปสินค้าของเรากันนะคะ สินค้าตอนแรกก็จัดไว้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้มันเริ่มจะเลอะเทอะแล้วนะคะ เพราะว่าช็อปจริงด้วยนะคะ ทุกคนตอนช่วงเบรกกองอยู่นะคะ พอเขาสั่งคัดเท่านั้นเลยค่ะ น้องๆที่มาเป็นตัวประกอบฉากก็มาช็อปทั้งดาราทั้งพระเอกนางเอกก็มาคุยกับเจ๊โอด้วยนะคะ วันนี้มีโอกาสได้ เอาสินค้าเราให้ น้องปั้นจั่นเขาใส่ด้วยนะคะ เป็นข้อมือหินสีนะคะทุกคน นี่ค่ะ น้องแพทมาทีหลังเลย ไม่ได้มอบให้น้องแพทเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีช่วงจังหวะที่น้อง จะได้พักกันเลยนะคะ อืม ระหว่างถ่ายทำร้านของเจ๊ก็อยู่ติดกับพระเอก ในขณะถ่ายทำเลยค่ะ เขาก็มีการร้องเพลงเปิดหมวกกันนะคะ ในฉากนะคะ ก็รอชม ภาพยนตร์จะฉายในปีหน้านะคะ ทุกคนติดตามชมนะคะ เรื่องอะไรก็ขออุบไว้ก่อนนะคะ เพราะไม่อยากจะ เอาของเขามาเปิดเผยนะคะ แค่พาเยี่ยมชมกองถ่าย ก็สนุกสุดๆแล้วค่ะ หนังรักด้วยนะคะ โรแมนติกค่ะ ติดตามชมในปีหน้านะคะ วันนี้เอาเป็นว่า ได้ช็อปได้ชมกองถ่าย หนังใหม่ เรื่องใหม่ที่จะฉายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในปีหน้านะคะ ทุกคน ถ่ายทำในปีนี้แต่ฉายปีหน้านะคะ คุณปั้นจั่นกับน้องแพทเป็น พระเอกนางเอกนะคะ ทุกคน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวถ้าหนัง on air เมื่อไหร่เราก็จะ ส่งมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เป็นขวัญตากันค่ะ หรือจะเข้าไปชมในโรงกันได้เลยนะคะ ในโรงภาพยนตร์ปีหน้านะคะ ทุกคน ฝากหนังน่ารักน่ารักโรแมนติกแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ คุณปั้นจั่นกับน้องแพทเป็นพระเอกนางเอกนะคะ นี่แค่ฉากเดียวนะคะ เรามาเข้าฉากแค่ฉากเดียวเราก็ยังเหนื่อยนะคะ ทุกคน แต่ดารานี่เขาอดทนมากเลยนะคะ ถ่ายทำกันทั้งวัน บรรยากาศดีๆ แม่น้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ พระเอกก็มาร้องเพลง เปิดหมวกให้ทีมนางเอก เพื่อนนางเอกกันนะคะ กดติดตามตอนภาพยนตร์ฉายกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เจ๊ก็ ถ่ายลง YouTube บางส่วนนะคะ เป็น ฉากเล็กๆ น่ารักน่ารักของพระเอกนางเอกกันนะคะ เราแค่เข้าฉากเดียวเรายังสนุกสนานเลยค่ะ หวังว่าหนังเรื่องนี้ เพื่อนๆได้ชมแล้วจะชอบนะคะ ฝากติดตามกันต่อไปนะคะ พระเอก ขวัญใจนางเอกขวัญใจของใครก็ตามชมได้เลยนะคะ ฉายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะทุกคน นี่ค่ะวิว ริมเจ้าพระยายามค่ำคืนนะคะ สวยๆกันแบบนี้เลยค่ะ วิวสองฝั่งแม่น้ำก็สวยค่ะทุกคน ถ้าใครว่างๆก็แวะชม แวะไหว้ ไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกันนะคะ เจ้าพ่อหลักเมืองเก่าจะอยู่ด้าน ฝั่งซ้ายของมือฝั่งจอนะคะ ฝั่งซ้ายของจอจะมีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่นะคะ จะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเดิมนะคะ หรือเรียกว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเก่านะคะ มีคนมากราบไหว้ประจำค่ะ ขอพรท่านได้นะคะ จังหวัดนนทบุรีมีอะไรให้น่าเยี่ยมชมอีกเยอะแยะมากมาย แม้แต่กองถ่ายทำยังเลือกเอาจังหวัดนนท์มาถ่ายทำ เพื่อนๆยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทั้งติดตาม เจ๊โอ ดี ไอ วาย และติดตามภาพยนตร์กันด้วยนะคะทุกคน ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้จะฉายในปีหน้านะคะ นี่ร้านเจ๊โอเองค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ